ไม่อย่า เออไม่แลโลกเองตายเพราะคุณ
ตายหมดตายทั้งคนเลย
เอาล่ะผมได้บทเรียนแล้วล่ะไปย่างปลาดีกว่านะ
ดูดิหมูเด้งมีทางออกได้
ทุรันสัตว์อ่ะคุณแบบ
ไหนไหน
ขั้วขนาดไหนอ่ะขังสัตว์ในนี่อ่ะ
ไม่
แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปงั้นอ่ะคุณต้องให้มันมีความอิสระบ้างส
ไม่
ิ
เล่นไง ก็คุณไม่ยอมให้มันไปอยู่ในกรงใหญ่อีกหรอ
อันนั้นมันเกินไปคุณ มันไม่ได้ทำให้ผมตัวเล็กๆมันทำให้ตัวใหญ่
ไม่เดี๋ยวพอมันโตก็ตัวใหญ่อีโบ
ๆมันตัวใหญ่ก็จริงแต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดไง
แต่มันก็สามารถอยู่ได้สัตว์ทุกชนิดเลย
ผมเอาไว้แบบ เอาไว้ใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มอ่ะแบบให
โอ้
ญ่ๆอย่างนั้นน่ะ
ยอย่าคุณมีเชือกไหม มีเชือกไหม
คนน่าสงสารเลยพวกไม่เห็นรู้ไหม
มีเชือกไหม
มันน่าสงสารมาก
อ๋อ
คุณก็จัดการตรงนี้ก่อนสิเจอมัน1,200ตัว
มามันเดี๋ยวมันหลุดออกมา
คุณก็
น้อง
เอาไป
หาไม่ชื่ออ่ะอ้าวคุณ เราต้องมีสัตว์เลี้ยงแบบธรรมชาติ
โคตรเปลืองเลยอ่ะคนนี้ ใช้โคตรเปลืองเลยอ่ะ
ฆ่าได้ ฆ่า NPC ได้ ก็เจอ
NPC ไม่มีหรอก
มันก็
มีใครแล้วก็คนไง NPC อ่ะ แล้วผมฆ่าคุณไหม ผมสมัครใจทุกเมื่อ
ผมออกเกมแล้วนะ
โอ้ออกเกิน
ออกได้แล้ว
พอใจเย็น
อืม
เมื่อไหร่จะจบเกษตรเนี่ยเราจะหาลูกโครงมันเลยด้วยกันนะ
เอาตัวใหญ่ๆเหรอ
ตัวใหญ่ๆ
ได้
ไม้ยังมีพอหรือเปล่า โอ้ว่าไงหมูเด้ง
ตัวใหญ่แล้วนะ
เอาอาวุธไหม อยากยิงเจ้าของไหม เจ้าของ คนร้ายใช่ไหมคุณ มีธนูอยู่นะ ระเบิดทีก็มี มีทุกเมื่อ เอาไหมพวก ไปขุดแหล่ไหม บอกเลยว่า น่าจะตึงมากเลยพวก น่าจะมีชุดเกราะไปปราบเจ้าของอ่ะ เขาไปไหนแล้วอ่ะ อันว่าไม่มีไม้เลย เฮ้ยมาหาไม่ไม้ก็ไม่มีเลย ไม่อยู่กับโดโด้อะพวก ดูผู้ช่วยดิ ขังไม่ขังขังอยู่ไหนอ่ะไปเข้าอย่างนั้น ดูดิเปลืองมากเลยอ่ะ ใครว่าคนควรขังเนี่ยดูดิเอาเชือกมัดทั้งที่คุณก็เอาไปเข้าในกรงบี
คุณวะ คุณวะ
พาโลได้ก็ได้นี่
คุณว่าพวกมาป้องมันไม่ยอมปล่อยสัตว์ธรรมชาติคุณลองดูสัตว์ที่อยู่ในบ้านเราที่ตัวสีเขียวๆในบ้านทำมันนั่นมันอยู่ในนี่มันอยู่มา10 ชาติแล้วมันยังไม่ได้ออกไปได้สัตว์ตีเลย
มันไม่มีเชือกไงถ้าผมมีเชือกก็มัดออกไปนอกบ้านแล้วอย่างนั้นมันก็เดินเล่นได้อะ
ก็แต่ว่าตอนที่มีเชือกมันไม่ยอมมันออกมาแล้วเอ้ยเป็นยังไง มันจะโป๊จริง
ฆ่าทิ้งไม่ใช่
อ้าวแบบนั้นเดี๋ยวออกเกมวิ่งหนังเล่นเรื่องหนังสุมเซลเลย
ไม่ผมเป็น introvert ยาเลยอย่าไปเออก็ดีนะไม่ใช่ทุย
หนีเดี๋ยวเลยออกไปเลยหนีได้อยู่คนเดียวนั่งร้องไห้ซึมซึมไร้ขี้มุกโป้งเนี่ย
ขนาดนั้นเลย นี่ผมอาการหนักมากเลยเนี่ย ขนาดนั้นเลยอ่ะ มันของครับเลยไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ย ใครให้เองฆ่าแบบนี้ ไม่
อะไร
กระบองไผ่สองอัน
ฮะ
ครับเป็น stick
คุณเอาไดโนเสาร์พอไปตัดไข่เหรอ
เย้ใช่ใช่ใช่
ชั่วจริงชั่วชั่วชั่ว
เรียกผมว่า ชั่ว ช้า และก็ชาทั้งตัวดีกว่านะ ผมนี่ชาแล้วเนี่ย ย้ำไปย้ำไปเย็นเย็น เอาละแบบนี้เราไปตัดไม้กันดีกว่านะเราจะทำเป็น ใครเลี้ยงใครเป็นวานอนเนี่ย ยุคนี้มีวานอนเลยเหรอ ไม่ใช่ว่ายุคหินแล้วเหรอ โอ้เราอยู่มานานมากๆเลย ถึงยุคหินแล้วสินะ ได้ยินเสียงคนป่าไหมคนเมื่อกี้ เสียงลิงอ่ะลิงกันดูตังอ่ะ
เรา
<laughs> กลับบ้านดีกว่าไหม ทุกคน กลับบ้านไปนอนดีกว่าไม่อยากเจอ จุตาสาแล้ว เออ ต้นไม้ ขอ เป็นไม้ ได้ยินเลยวะไม่ช่างมาเถอะนะ
ผมเคลียร์หลังในเสาได้
เฮ้ยเจ๋งมาก
วิ่งมาวิ่งกลับแล้วก็วิ่ง
ไม่เรียกว่าเนเสาเหรอ ที่คุณพูดอะไรนะ เคเสาด้วยจริงที่คุณร้องเพลงคือมี มาขี้กับอ่ะ
ในเสาร้องไง ในเสาร้อง ก็
นี่อยากได้อันนี้มากเลยอะไม่ใช่หมูเด้งอ่ะไม่ยังงงว่า